มาม่าครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถอะไรครับ
โอ
ออร่ากู๊ดแคท
ร่ากูดแคท
อืม
เปิดไฟอ่ะอืม
หนูอย่าไปกดมั่วนะลูก
อันนี้คืออะไรที่กับแว่นนะ
อืม
ดีอ่ะ
ดิดูจอเนี่ยมีภาษาจีนด้วย
อู้ไหนจอ
นั่งเป็นยังไงครับ
สบายดีนะ
กว้างขวาง
กว้างขวางดี
โอ้ของโอเคมากดูเลย
ไม่แออัดนะ
แต่มันมีความเหมือนมินิเกินไปนะ
เท้าแขนด้วย
คิดว่านะ มันจะเป็นมินิเกินไปหรือเปล่า
ดีค่ะ
อืม
อ๋ออ๋องี้แปลว่าแบบแอร์สามารถเปิดได้เลยใช่ไหมแบบ
เปิดอืม
เปิดได้เลยลองกดได้ครับ
เนี้ย ลองกดกด
on ด้านซ้ายสุดนะครับ
อ๋อ on กดโหเย็นเลย
อืมเอดีลองเปิด ลองเปิด
ตรงนี้เป็น touch screen
ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดเปิดอุณหภูมิแอร์แล้วยังเปิดเปิด AC ด้วยก็ได้ครับ อ่าครับ
อ๋อ
เด็ดๆข้างหลังก็มีแอร์ไหมไม่มี
อืม
อุ๊ย
เย็นเลยอะ
อู้เย็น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 ทำไมมันต้องมีเสียงปุ๊บปุ๊บไม่ชอบเสียงปุ๊บปุ๊บหึ
ใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับ เราพูดคำว่าสวัสดี ora แล้วก็ถามว่าเปิดซันรูฟก็ได้ครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
เปิดซันรูฟ
ขออภัยค่ะฉันกำลังเรียนรู้อยู่
พูดอีกครั้งหนึ่งครับ
What?
สวัสดี ora
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิดซันรูฟ
โอเคค่ะ
วู้
กำลังเปิด
อืม
วู้ดียัง
ตัวรับเสียงมันจะอยู่ด้านบนนะครับด้านบน
อ๋อตรงนี้
อืม
อันนี้คือเปิดสุดแล้วใช่ไหม
เปิดสุดแล้วครับ
ครับ
อืมไหน
อืม
ไว้อ่าระบายอากาศนะครับเวลากลิ่นอับห้อง
ครับ
ดูดีอ่าก็ดีนะ
โดยสาร มันจะแยกกันเราม่านก็จะแยกอีกปิดอีกครับ
อ๋อม่านอันนี้
ใช้คำสั่งเสียงได้เหมือนกันครับ ว่าปิดม่าน
อ๋อ
เออ ดีนะ
อืม อืม
สั่งเปิดปิดวิทยุเปลี่ยนคลื่นวิทยุอะครับ บอกคลื่นที่เราต้องการ
อืม
สั่งให้ปิดเปิดกระจก
เดี๋ยว
ทั้งสี่บานหรือบานคนขับบานคนนั่ง
ทำไมมันดูเหมือนมี
อ๋อกระจกข้างได้
ได้
หลาย
ด้วยใช่ไหมครับ
สั่งได้ครับ
ทำไมมันมีหลายกุญแจ
กุญแจคันคันคันอื่นไงครับ
สามารถตั้งชื่อเรียกรถได้เมื่อกี้เราตั้งว่าสวัสดี ora ใช่ไหมครับก็เราตั้งส่วนตัวของเราได้
ค่ะฉันฟังอยู่
นะครับพอเราพูดคำว่า ora เขาก็จะอ่าฟังรับฟัง
อ๋อครับ
อาจจะพูดคำว่ายกเลิกก็ได้ครับทางวัน
อืม
ขอโทษค่ะ
USB ตรงนี้คืออะไรครับ
ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม
เป็นสาย
ได้ค่ะยกเลิก
ไว้เสียบกล้องอะครับไว้ติด
อ๋อโอ้
แล้ว
ตั้งกล้องใช่ครับจะได้ไม่ไม่ต้องโยงใช่ครับ
ดีจังเลย ไม่ต้องมาเดินแบบ
มันก็ดีนะ
อืม ปิดแอร์ปุ๊บ
เอเชียเป็นเอเชียอืมเออเนี่ยเปิดปึ๊ดอืมก็ดีนะ ก็ดีนะ
ถ้าเราดับเครื่องเป็น
จอต่อ
ครับดับเครื่อง
ปุ่ม power ด้านขวานี้ครับ
อ๋อ นี่คือ power
ใช่
ไม่ต้องเหยียบเบรกใช่ไหมกดได้เลยใช่ไหม?
ไม่ต้องเหยียบเบรกครับกดได้เลย แล้วมันจะขึ้นเกียร์ P อัตโนมัติ แต่นี้เมื่อกี้มันขึ้นเกียร์ P อยู่แล้วครับแต่ถ้าเราเข้าเกียร์
อ๋อ อืม
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเราตำแหน่งเกียร์เราอยู่ที่ N หรือ R เนี่ยเราดับเครื่องอะเครื่องไม่ดับครับ
ครับ อ๋อ
มันจะเป็นระบบ safety ครับ
ครับ
แต่เราปลดเป็นเกียร์ N ได้ครับ ก็คือก่อนดับเครื่องเรากดไปที่เกียร์เกียร์ N แล้วก็กดที่ P เบรกมือไฟฟ้าค้างไว้สามวิครับ
อืม
แล้วก็กดดับเครื่อง
นี่คือแสงสะท้อนใช่ไหม
อืม
มันสะท้อนไง
กว้างดี
สะท้อนสะถอยอ่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เนอะเหมือนมันนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เรียกฮะเหมือนมันนี้อะ
อือ
ไม่ใช่
ลูกค้าที่ไหนนะครับ ถ้าสนใจรุ่นสี่ร้อย
อืม ที่ชาร์จ
อันนี้รูปิด
ใช่
เอากักกักไอ้โดอืบนี่สามตาแฮ่
เออ
กี่ตาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หนึ่งร้อยตา
น่าจะสนใจเป็นรุ่น 400 หรือ 500 กิโลเมตรนะครับ
น่าจะเป็น 400
400
ครับ
สี่ร้อยมีสีเขียวไหม
ไม่มี
ชื่อ N นะครับ N Norway ครับ สีฟ้า แล้วก็สีแดงงาม รุ่น500 จะเพิ่มอีกแสนสี่หมื่นบาทครับเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ว่า
ตามรถที่
หรือเปล่า
มากครับ
ฮะ
เพราะตอนแรกนี่แหละลูกค้าแจ้งว่าจะได้รับราคา
ยังเก่า นะ อันนี้ยังเก่าอยู่แล้ว
แต่สีเบจนี่จะ
อะไร
วิดีโออ่ะ ที่เขาบอกว่ามีแบตเตอรี่อยู่ข้างล่างใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ อะไร
นี่ไง
ไม่ใช่